ของดีมีอยู่จริงนะคะ ปุ้ยไม่มีแหละ ปุ้ยไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ โอ้ยลิ้นพันกัน สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยอีกแล้ว วันนี้ปุ้ยมาทำอะไร เมื่อวานปุ้ยได้พัสดุมานะคะ นี่ปุ้ยได้พัสดุมานะคะ ปุ้ยสั่งของมาจากจีนเนาะ บางคนก็อยากอู้สั่งของมาจากจีน มันจะดีหรอ อะไรประมาณเนี้ย คือเดี๋ยวปุ้ยจะตัดให้ดูนะคะ ว่ามันคืออะไร มันคืออะไร นี่ค่ะ อ้าว นี่ เฮ้ยมันคนละอย่างกันนี่หว่า เฮ้ยทำไมเขาส่งอันนี้มาให้เราอะผิดตัวค่ะทุกคน คือปุ้ยให้แฟนปุ้ยสั่งเซรั่มนะคะ ทุกคน แฟนปุ้ยสั่งเซรั่มมา ไม่ใช่ตัวเดิมที่ปุ้ยใช้นะคะ เป็นคนละตัวกันทุกคน เออ คนละตัว เซรั่ม เซรั่มที่ปุ้ยใช้อ่ะ เฮ้ยแต่กล่องเขามาทำดีนะทำมาดีนะ เฮ้ย นี่ค่ะทุกคนเป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มเนาะ นี่ ทุกคนเดี๋ยวปุ้ย test กลิ่นก่อนเว้ยกลิ่นหอมดีทุกคน เดี๋ยวปุ้ยจะเอาตัวเก่าปุ้ยที่มาที่ปุ้ยใช้อ่ะมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนเป็นเซรั่มตัวเก่าที่ปุ้ยใช้เนาะเนี่ย ตัวนี้ ส่วนตัวเนี้ย มันไม่เหมือนกันนะ มันคนละยี่ห้อ ยี่ห้อเดียวกันแหละ บริษัทเดียวกัน บริษัทเดียวกัน แต่ว่าชื่อมันไม่เหมือนกันอะชื่อมันไม่เหมือนกันนะทุกคน เออ ปุ้ยจะบอกว่าเซรั่มตัวเนี้ย ปุ้ยใช้มาได้2 เดือน นับแต่ปีที่แล้ว นับแต่ปีที่แล้วประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะ ก็พวกช่วงกลางๆเดือนหรือท้ายๆเดือนนี่แหละจำไม่ได้ ปุ้ยใช้มาแล้ว สิวไม่ขึ้นค่ะทุกคน ซึ่งย้อนกลับไปตอนปุ้ยอยู่เมืองไทย ย้อนกลับไปนะคะ ตอนปุ้ยอยู่เมืองไทย ตอนปุ้ยที่ยังไม่ได้แฟนฝรั่ง ที่ยังไม่ได้แฟนกับแฟนคนนี้ คือปุ้ยเป็นคนที่ไม่มีสิว เป็นคนหน้าเนียน หน้าถึงผิวจะเป็นคนสองสี ซึ่งปุ้ยก็ไม่ใช่คนผิวสว่างอะไรมากมาย คือแบบก็ไม่ได้ดำ ก็ไม่ได้ขาวเนาะ แต่เป็นคนไม่มีสิว มีแต่คนอิจฉา อุ้ยทำไมหน้าไม่มีสิวอะไรประมาณเนี้ย พอปุ้ยได้กับแฟนปุ๊บ แล้วปุ้ยย้ายมาอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ ตั้งแต่วันที่ปุ้ยกลับย้ายมาอยู่นิวซีแลนด์ จากนั้นมาค่ะทุกคน โอ้โห สิวแบบ มันเป็นสิวหัวฝัง ซึ่งกดก็ออกยาก ซึ่งสิวอะหัวไม่ได้ใหญ่เลยนะทุกคน แต่กดออกยากมากแล้วปวดมาก ปุ้ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วปุ้ยก็ชอบเป็นคนชอบเค้นสิวอะปุ้ยก็เค้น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 อยู่นั่นแหละ คือแบบ โอ้โห หน้าปุ้ยนี่คุแบบยับอะพอปุ้ยหาครีมมาหลายปีอะแล้วปุ้ยไปดูในเขารีวิวว่า เออ ถ้าเรามาอยู่ที่นี่อากาศมันจะทำให้เราหน้าแห้ง ซึ่งทำให้เราเป็นสิวเนาะทุกคน ก็เลยก็พยายามใช้ oil หรือหาเซรั่มมาทา ทีแรกปุ้ยก็เอา oil ก่อน คือเอา oil มาทา แล้วรู้สึกว่ามันไม่ไหวอ่ะ คือ oil มันทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่ามันมันใช่ไหมคะ ก็ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวไปหาเซรั่มปุ้ยกำลังมองหา ซึ่งเพื่อนรุ่นพี่แกสั่งมาใช้พอดี แกเพื่อนของเพื่อนแนะนำมา แกก็เลยสั่งมา แกก็เลยเอามาให้ปุ้ยลองใช้2ขวด เออ สรุปว่าใช้ได้ดีมาก เนี่ยคือขวดที่พี่เขามาให้มานะคะทุกคน อันเนี้ยแล้วปุ้ยจะสั่ง แต่ปุ้ยกลับได้ตัวนี้มา แต่มันก็เป็นบริษัทเดียวกัน อาจเขาจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ เออ เราก็คิดทางที่ดีวะ นี่ค่ะทุกคน นี่ทุกคน ของถูกและดีมีอยู่จริงนะคะ ถูกและดีมีอยู่จริงเนาะ นี่ไม่ได้แพงเลยค่ะทุกคน นี่ปุ้ยสั่งมา10เนาะ ปุ้ยสั่งมา10กล่องเลยค่ะทุกคน มาจากประเทศจีนนะคะ เนี่ย ปุ้ยสั่งมา ทุกคน เนี่ยถ้าใครอยากสั่งตามนะคะ ให้ลองมา คือไม่แพงจริงค่ะทุกคน 4 ดอล 4 ดอลลาร์เอง ถ้าใครอยากสั่งนี่เข้า เนี่ย search หานี่เลยค่ะ หรือว่า search หาชื่อนี้ก็ได้ เนี่ย นะทุกคน เนี่ย นี่ค่ะทุกคน ปุ้ยก็อยากนำที่มันดีอ่ะ คืออันนี้ขอบอกไว้ล่วงหน้าก่อนว่า แล้วแต่บางคนอาจจะแพ้ง่ายก็ได้เนาะ เนี่ย เป็นคนผิวแพ้ง่ายก็ลองดูครีมที่มันมีราคาหน่อย ซึ่งมีนู่นนี่นั่น เออ ก็ว่าไป แต่ปุ้ยว่าปุ้ยใช้ตัวนี้แล้วถูกนะคะทุกคน ของดีมีอยู่จริงนะคะ ปุ้ยนี่แหละ ปุ้ยไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ โอ้ย ลิ้นพันกัน นี่ อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟัง หรือใครอยากจะทดลองครีมยี่ห้อนี้ ปุ้ยแนะนำเลยค่ะ เนาะ ปุ้ยว่ามันก็น่าเหมือนกันละ กลิ่นมันเหมือนกันนะคะทุกคน อาจเขาจะเปลี่ยนชื่อก็ได้เนาะ นี่ค่ะทุกคน ของดีมีอยู่จริงค่ะ ไปแล้วเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย